นี่ทำอะไรนะครับ
ไก่
ย่างไก่อ๋อ
แกงใส่หน่อไม้ดอง
อ่าไก่บ้าน
ไก่บ้านไก่บ้านแท้
แท้ด้วย
ถ้าไม่กินเบียร์ครับกิน
อันนั้นย่างไงเหมือนเราเอามือ ต้มซุปหางงัวครับ
มะนาวอยู่แล้วยังไม่ได้ใส่มะนาว
หมกจักจั่นครับอ่า
จักรจันทร์อ่อน
อืม
ฮะ
อันนี้อะไรครับ
จิโป่มครับกำลังจะหมก
จิโป่ม อ๋อกำลังจะหมกอืม
หมกไก่จักรจันทร์
รอติดตามครับ
จะได้เป็นเพื่อนกัน
นี่จะได้เป็นเพื่อนกัน ต้องหักหัวเหรอ
ไม่หักไม่หักเอาขี้ออกเฉยๆ
เอาขี้ออก
ถอนปีก
ดูวิธีการเอาขี้ออก
เอาขี้เอาปีกออกพอ
เอาขี้เอาตูดออก
โก่งเขาเรียก
ขี้โกงขี้โกงออกขี้ข้อง
กำลังไข่กำลังไข่
ข้องกลางไข่เลยกินกรุบกรุบ
แกงไก่ใส่หน่อไม้ ดอง
อืมแกงไก่ใส่มาไก่บ้านเลยครับ
ไก่บ้านด้วยนะครับ ประมาณสิบนาที
แมงจิโป่งเลยครับ
ใส่กิ๊บป่นใส่หน่อไม้ดองเลย
อืม
จะหมก
อันนี้จะหมกไง
ครับ
ใส่พริกครับ
อ๋อใส่พริก
โอเค นี่ครับใส่พริกแล้วครับ นี่
อร่อยมากครับนี่
ยังไม่ได้กินเลยครับ
รอสักครู่
อ๋อรอสักครู่ อือหือ
จันใส่
หมกจักรจันทร์
ใส่จี้กง
อ่านอนอะไรสวัสดีค่ะนน
กับไข่อ่อน
ดื่มอะไรไหม
อันนั้นไม่กอดน้ำปลาทำไมวะนะ
ตาก้อย
อ๋อ ไม่พอใจตัวเอง
พัดไม่สวยเลยแล้ว
กินไหมเนี่ยกินเนี่ย ตามไม่ไปแต่รีบตามไม่กิน
กินเลยไง
อย่าถ่ายอย่าถ่าย บอกว่าอย่าถ่าย
นี่ครับ
อ่อนใช่ไหมดูดิแป๊บเดียวมันจะไหม้แล้ว ไฟมันแรงจัด
โอ้โหสั่งย่างไก่
อย่า